สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ในช่องจิ๊กกะโบนัสนะ วันนี้นะคะ แม่พาพี่ๆทุกคนนะคะมาอยู่กันที่โยโย่แลนด์นะนี่ทุกคนเราซื้อบัตรกันอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วโบนัสนะคะ เล่นได้โซน C สีเหลือง เครื่องเล่นทั้งหมด 19 อย่าง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าโบนัสจะเล่นอะไรบ้างนะทุกคนแต่ว่าแม่ดูดิรถมหาสนุกมันน่าเล่นมากๆเลยทุกคนอันนี้เขาวัดตามส่วนสูงนะคะว่า ส่วนสูงเท่านี้จะเล่นอะไรได้บ้างนี่บรรยากาศด้านในจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าของเล่นชิ้นแรกที่พี่โบจะเล่นนะคะ คืออะไรกันไปกันเลย เราอยู่กันที่รถมหาสนุกนะคะ พี่โบขึ้นรถไปแล้ว พี่โบสู้ๆนะครับกล้าเล่นป่ะลูก เพื่อนๆกำลังเดินขึ้นรถกันนะคะ เราต้องรัดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อยด้วยนะทุกคน โอ้โหซิ่งเลยนะครับ ครั้งแรกเลยพี่โบตื่นเต้นเปล่า ตื่นเต้นไหมครับโอ้โหตื่นเต้นนะ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะ วันนี้เรามีผู้ร่วมขบวนทั้งหมด3คนนะนี่โอ้โห3คนเลย
ลูกขับคันนี้ดิขับอันนี้
เดี๋ยวไปดูกันว่าพี่โบ
พี่โบคุมท้ายเหรอ
โอ้โหพี่โบขับคุมท้ายเลยเหรอครับ
โอ้คุมท้าย
สู้ๆนะลูกและหักเลี้ยวให้ถูกต้องนะครับ <laughs> มาไปแล้วแรงมากเลยทุกคนนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว้าวโบนัสอยู่ท้ายสุดเลย <laughs> เด็กๆชอบมากๆเลยอ่ะโอ้ ตอนแรกเราคิดว่าพี่โบจะไม่กล้าเล่นนะทุกคนนี่พี่โบเล่นมันเลยโอ้ยพี่โบไม่ผ่ายด้วยรถเบอร์ 6อ่ะ บ๊ายบายนะคะ ไปแล้วไปต่อรอบที่2เลยทุกคนตอนนี้นะรถกำลังจะขึ้นเนินแล้ว นี่บุ๊บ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 ขึ้นเนินมาเลยพี่โบขึ้นเนินมาเลยมองทางด้วยครับ โอ้ย เก่งมากไปเลยไปเลยไปเลยวู้ <laughs> ไปแล้วนี่เราอยู่กันที่เรือมังกรไปเลยแม่จะขึ้นไปกับพี่โบด้วย ไปเลยพี่โบไปเลยเลือกเลยคันไหน นี่เป็นยังไงทุกคนเดี๋ยวเราไปเดินเลือกหาที่นั่งก่อนนะตรงกลางอ่ะพี่โบมันเป็นคางคกด้วยอ่ะลูก ไปเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งกัน ใช่ใช่พี่โบนั่งข้างไหน ไปเลย เอาแม่นั่งข้างหลังนะ โอเค นี่ดูเพื่อนๆทุกคนสิ ไปเดี๋ยวเรารอเรือออกกันเลยคน เรือกำลังโยกเยกโยกเยกด้วย พี่โบ พี่โบกลัวไหมคะ ไม่กลัวโอ้โห เรือมังกรนะน้องๆโยกเยกโยกเยกเลยดูหัวมันดิ
อุ้ยดูเรื่องเล็กตัวกี้
อันนี้มันคือหัวมังกรลูกไม่ใช่หัวจระเข้ครับ
มีปากตัวกี้
หัวมังกร
มีปากตัวกี้
ทุกคนดูดิมันยกขึ้นแล้วก็ยกลงด้วยนะเนี่ยโอ้โหสนุกมากเลยอ่ะ ใช่ไหมคะ โอเค แล้วนะคะเราถึงโซนรถตะลุยเมืองแล้วนะมีรถแท็กซี่นะคะแล้วก็สคูลบัสด้วยรถตำรวจแล้วก็รถดับเพลิงนะพี่โบอยากนั่งรถอะไร
น้องหนัง
รถอะไรครับ รถสคูลบัสเหรอรถนักเรียนเหรอ เอาไปเดี๋ยวเราจะดูดิว่าเราจะได้นั่งรถนักเรียนหรือเปล่าพี่โบอยากนั่งสคูลบัสนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้นั่งสคูลบัสตามที่เราอยากนั่งหรือเปล่านะนี่ พี่เขากำลังมาเปิดประตูให้เราแล้วไปเลยพี่โบ พี่โบไปเลยลูกไป ข้างหน้าดีกว่าไหมอ่ะลูก พาไป พี่โบเป็นคนขับเหรอครับ แม่ซ้อนอยู่ข้างหลังพี่โบนะแม่ก็มีที่ขับเหมือนกันอยู่ข้างบนนะนี่น้องๆด้านหน้านะคะจะเป็นเหมือนรถดับเพลิงเลยนะทุกคนมีรถดับเพลิงรถพยาบาลนะแล้วก็สีเขียวแม่ไม่แน่ใจว่าคือรถอะไรนะแต่สีดำอะคือรถตำรวจแล้วก็รถที่เรานั่งอยู่เนี่ยคือรถโรงเรียนนะทุกคนเดี๋ยวแม่จะเป็นคนขับรถโรงเรียนแล้วก็ ข้างหลังคือแท็กซี่นี่เดี๋ยวเราจะขับตามเมืองตรงนี้เลยนะเดี๋ยวไปดูกันว่าด้านในเมืองจะเป็นยังไงตอนนี้นะคะรถของเรานะกำลังจอดรอเติมน้ำมันอยู่พี่โบ เห็นปั๊มน้ำมันด้านหน้าไหมรถเราเติมน้ำมันอยู่นั่นน่ะ ไปแล้วทุกคนเราไปแล้วพี่โบนั่งเลยนี่ จุดพักเติมน้ำมันโยโย่แลนด์ ไปเลยโอ้อันนั้นคือรถซูนะคะซูสวนสัตว์นะทุกคนนี่ไปกันเลย พี่โบ แล้วโอ้โหโบขับใหญ่เลยโบขับใหญ่เลยทุกคนโบขับใหญ่เลย <laughs> มีบ้านเมืองคนเต็มไปหมดเลย ไปแล้วเด็กๆที่รอไปโรงเรียนรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่กำลังขับรถไปรับนะคะ ไปเลย โอ้โห ไปเลย โอ้โห เลี้ยวใหญ่เลยทุกคน ถึงโรงเรียนแล้วเหรอครับไปเดี๋ยวเราลงกันเลย ไป มาเลยลูกมาเลย ไปปิดประตูด้วยล็อกด้วยล็อกคืนด้วยโอเค ไปกันที่โซนอื่นต่อเลยตอนแม่เห็นตัวประหลาดปากมันขยับได้ด้วยต้นไม้พูดได้โบ อุ้ย พูดว่าอะไรเนี่ย ปากขยับได้ด้วยเฮ้ยมันจะกัดมือแม่ไหมเอ้ย เฮ้ย โอ้ อ้าวดูดิเขาพูดว่าอะไรน้องๆช่วยกันฟังหน่อยเร็ว โอ้ พูดว่าอะไรก็ไม่รู้โอ้หรือว่าเนี่ยอันนี้มันคือโซนของ อะไรเนี่ยดูดิทุกคนบ่อทรายเต็มไปหมดเลยนี่ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าพี่โบจะเล่นโซนไหนต่อนะทุกคน อันนี้มันคือโซน Sand Beach นะนี่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูก่อนว่าโบนัสนะคะเราเล่นโซนไหนไปแล้วบ้างนะพี่โบนะคะคือโซนสีเหลือง อันนี้เราเล่นไปแล้วอันนี้เราก็เล่นไปแล้วนะทุกคน เหลืออะไรพี่โบอันนี้เรายังไม่ได้เล่นเลยนะเรือล่องแก่ง เดี๋ยวเราจะไปเล่นเรือล่องแก่งแล้วก็เรือบัมกันนะทุกคนไปเลย นี่อันนี้รถมหาสมุทรเราเล่นไปแล้วพี่โบโอเคไปเดี๋ยวเราไปตามหาไอ้นี่กันดีกว่าเรือล่องแก่งโอเคไหม ได้เลยได้เลยไปเลยครับคนเราหาเรือล่องแก่งเจอแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเล่นเรือล่องแก่งเนาะไปเดินขึ้นไป ไปเลย นี่ ดูสิ เดี๋ยวเราต้องต่อคิวนะทุกคนมันเหมือนจุลศิษย์เลยอะเราไม่รู้ว่าในป่าเนี้ยมันจะมีตัวอะไรบ้างหรือเปล่านะนี่น้องๆกำลังมากันเต็มเลย พี่โบเดี๋ยวต้องรอก่อนนะ
นั่งลงนะครับอย่ายืนนะ
เดี๋ยวเรารอดูนะคะ ว่าอันไหนว่างนะอุ้ยตรงโน้นมันมีสะพานด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าสะพานตรงนั้นอะเราจะสามารถยืนได้หรือเปล่ามันจะขึ้นได้ไหมนะทุกคนพี่โบไปแล้วนะคะได้ไปคนเดียวเลยโอ้ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะว่าพี่โบนะคะโบบ๊ายบายแม่คะ ว่าพี่โบนะจะขึ้นเนินนี้ได้หรือเปล่าตอนนี้ แม่เห็นบางอย่างนะคะติดอยู่ที่เนินหรือเปล่าโอ้ย นู่นทุกคน เรือลำนี้มาแบบไม่มีคนนั่งเลยนะหรือว่ามันจะมีผีสิงหรือเปล่าทุกคนไปเลยไอ้เจ้าเรือล่องแก่งตอนนี้พี่โบไปถึงด้านนู้นแล้วคนเดียวเลยโอ้ยสุดยอดไปเลยลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่รออยู่ตรงนี้นะ ไป <laughs> เดี๋ยวเรารอเป็นกำลังใจให้พี่โบด้วยนะทุกคนเฮ้ทุกคนพี่โบนะคะกำลังขึ้นเนินมาแล้วโอ้ยเก่งมาก โอ้ยพี่โบแม่ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าพี่โบนะคะไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้คนเดียวเลยแต่รอบนี้พี่โบทำได้นะทุกคนโอ้โห แม่เชื่อมั่นในตัวพี่โบมากเลยเก่งมากเลยตอนนี้นะคะพี่โบค้างอยู่ด้านบนนะทุกคน ตอนนี้พี่โบค้างอยู่ด้านบนเดี๋ยวอีกแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่เขาจะว้าว โอ้โห สุดยอดไปลูก นี่พี่โบน่าจะกลัวนะเพราะว่าทางนั้นนะคะมันมืดเนาะ แต่ว่าพี่โบยังกล้าเล่นอยู่นะทุกคนนี่เราจะถึงจุดจอดแล้วนะ <laughs> นี่โอ้โหไปเลย โอ้โหเก่งมากพี่โบเดี๋ยวเราจะลงมาแล้วแค่รอบเดียวพอเพราะว่าตรงทางนู้นอ่ะมันมืดนะทุกคนพี่โบเลยจะกลัวๆหน่อยนี่ดูดิ เรือล่องแก่งผีสิงไปแล้ว <laughs> เราอยู่ที่โซนโยโย่ยิมนะคะทุกคนพี่โบทำไมไม่ปล่อยตัวลื่นลงมาเลยครับ ไปตรงไหนต่อไปขึ้นใหม่ขึ้นให้ถูกทางครับลูก ไปเลยทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่โซนโยโย่ยิมนะคะนี่โอ้ยปีนละปีนละ เพื่อนๆเต็มไปหมดเลยนะนี่โอ้ มาเลยพี่โบ พี่โบยกขาขึ้นยกขาขึ้น ไปเดี๋ยวเราไปปีนป่ายทางโน้นหน่อยได้ไหมลูก ไปเดี๋ยวเราจะไปลองทำ ภารกิจด่านต่อไปกันนะคะทุกคนวันนี้เด็กเยอะมากเลย นี่ ตรงนี้นะคะคือด่านปีนป่ายนะคะเดี๋ยวมาดูว่าพี่โบจะปีนป่ายได้หรือเปล่านะคะ ขึ้นไปได้เลยลูก ไปเลยพี่โบ
ใช่
โอ้โอ้โน่นโน่นโน่นดูเพื่อนปีนป่ายดิโบ โบดูเพื่อนปีนป่าย โอ้โอ้ โอ้โหโหโหสนุกใหญ่เลย <laughs> ตอนนี้นะคะ เราอยู่บนชิงช้าสวรรค์นะคะ ที่เราเห็นวิวไปหมดเลยทางด้านโน้นมันเป็นเขาวงกตนะนี่แล้วก็ ข้างนี้นะคะ จะเป็นเรือปั๊มโอ้ดูโบเห็นเปล่า นี่เรานั่งกันอยู่ สองคนทุกคนตอนนี้เรากำลังจะขึ้นสูงอีกแล้วนะ นี่พี่โบว่าวันนี้เราสนุกเปล่าลูก โอ้สนุกมากนะทุกคน อะไรที่พี่โบไม่เคยเล่นคนเดียวพี่โบก็กล้าเล่นคนเดียวนะคะ แม่นี่โอ้โหทุกคนสูงอยู่นะเนี่ยกลัว น่ากลัวมากเลยดูน้องใบดิน้องใบ นี่ดูพี่โบเกาะนะคะบ๊ายบายน้องด้วย โอ้ ชอบมากเลยใช่ไหมคะโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นที่อื่นกันต่อใช่ไหม
ไม่ได้เท้า
โอ้ไดโนเสาร์ด้วยนะทุกคนทางนี้มีไดโนเสาร์ด้วยนี่ โอ้ดูเพื่อนๆสิมาแล้วขึ้นมากันใหญ่เลย ตอนนี้แม่กับพี่โบนะคะ เรามาติดอยู่ข้างบน พี่โบทำยังไงดีครับ โอ้ย ทุกคนเรามาติดอยู่ข้างบนเอ้า เรา ลงได้แล้วโอ้ สงสัยเมื่อกี้คงมีเพื่อนๆอ่ะออกแน่เลยใช่ไหมเราเลยติดอยู่ข้างบนสุดแม่ก็ตกใจหมดเลยนะตอนนี้เราติดอีกแล้วนะคะมีเพื่อนๆลงเดี๋ยวต่อไปอ่ะก็จะถึงคิวเราแล้วเดี๋ยวเราก็จะขอเขาลงบ้างแล้วนะทุกคนไปเดี๋ยวเราจะไปลงกันนะพี่โบ ตอนนี้นะคะดราก้อนนะไดโนเสาร์ก็เราจะลงจอดแล้วทุกคน โอ้ตอนนี้กางปีกเต็มเลยดูสิ นี่ค่อยๆลงจอดแล้วนะครับ ตอนนี้ดราก้อนของเรากำลังลงจอดแล้วโอ้โห พี่โบอยู่ตรงนู้นแต่ พี่โบ ไปเดี๋ยวไปรับพี่โบกัน ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันบนโลลี่ป๊อปนะพี่โบรู้จักเปล่า นี่เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะอุ้ยไปแล้ว มันคือยกเยกแบบนี้เองมันหมุนได้ด้วยนะโบ ทุกคนตอนนี้มันแกว่งแรงมาก โอ้โห โอ้ตกตกตก จับดีๆนะ โอ้โห โอ้ยขึ้นสูงมาก สูงไหมโม ว้าว นี่ทุกคนดูดิโอ้ยมันขึ้นสูงมากสูงมากสูงไหม ว้าวกลัวไหมคะ
ไม่กลัว
พี่โบบอกว่าอุ้ยตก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  ว้าว เดี๋ยววันนี้โบนัสขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากอะไรคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โบนัสด้วยนะคะบ๊ายบายไปเลย